คิว cooldown มัน อุ๊ย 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 อุ๊ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกสเกมเมอร์
พร้อมแล้วนะคะ รอบใหม่นะคะ ก็ไม่ได้เป็นล่ะคะทุกคน แล้วสีเราคือแบบขาวใสสวยงามมากอุ๊ยโอเค สีขาวใสมากนะคะตอนนี้ โป๊ะ แล้วก็ตรงไหนอีก โอ้โห ขวาสุด ตรงข้าง weapon ตรงข้าง weapon ตอนนี้เราต้องไป โอ้โห เกดว่า quest นี้แน่ๆเลยเกลียดมาก เออฮะ
โอ้กี้ว่าแล้วว่าต้องมีคนอยู่ใน MedBay แน่ๆ
ตาย ก็ว่าอยู่ว่าต้องตาย
เพราะว่าอยู่ๆประตูปิด
อืม
โอ้โห มีคนตายสองเลยครับเนี่ย
นั่นดิท่าน
โอ้โห
เจอ MedBay ใช่ไหม
อยู่ที่ MedBay พี่ตอนแรกอ่ะ
อืม ครับผม
อือหือ
หนูอ่ะเดินผ่าน MedBay แต่ไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่าแถวนั้นเพราะว่า
เออ
อยู่ๆประตูมันก็ปิดเหมือนไล่ไม่ให้หนูมาดูอะว่ามีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
แล้วฆาตกรอาจจะลงท่ออย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ใช่หนูก็เลยคิดว่าฆาตกรน่าจะอยู่ไม่ใกล้ๆก็น่าจะอยู่ข้างล่างอ่ะอ้าวแล้วทำไมกี้โดนโหวตพี่
ไม่เนียนตรงนี้
อ้าว
พี่ก็คนอื่นเขามีหลักฐานหมดเลยอะแต่กี้ไม่มีหลักฐานพี่ก็เลย
อ้าว
ตอนนี้มัน
สงสัย
อืม
quest ใกล้เสร็จแล้วพยายามทำ quest
คุณคือฆาตกรหรือเปล่า คุณเนียนเองโหวตเองหรือเปล่า
เราทำ quest เราทำ quest เราทำ
ไม่ใช่พี
อืม
quest
่
quest ใกล้เสร็จแล้วทำ quest เลย
โอเคโอเคทุกคนทำ quest ทำ quest โอเคค่ะโอเคนะคะทุกคนโอ้โหแล้วอี quest นั้นนะโคตรยากคิว cooldown มันอุ๊ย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 ไม่นะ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 สีขาวตายแล้วอะอื้อหือตายแล้ว
โอ้
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ
คือกี้ดูกล้องอยู่พี่พอออก
อืม
ดำ
เออ
มาปุ๊บปุ่ม
เข้ม
report มันขึ้นหนูก็งงเอ๊ะมันขึ้นตรงไหนวะก็เลยเดินลงมาข้างล่างนิดนึงคือเจอศพ
โอ้โห
สีดำเข้มคือใคร
อืมท่านเจอใครไหมแถวนั้น
ท่านแบงค์ ทุกคนท่านแบงค์คือตัวแอลเนียน
ตอนแรกเห็นมีสีออกเข้มๆอยู่ใกล้ๆหนูพี่แต่ไม่รู้เขาเป็นคนฆ่าหรือเปล่าไงประเด็นน่ะ
อืม
อืม
หนูไม่มั่นใจไง
น่าจะเป็นผมเองแต่ผมออกมาตั้งนานแล้ว
โอโน
ผมเดินผ่านตรงนั้นอยู่เห็นคนมอง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนะ
กล้องน่าจะเป็นท่านแหละ
ท่านแบงค์ตามตามผมใช่ไหม
หึ
ทางซ้ายไปทางซ้ายใช่ไหม
ท่านอยู่ตรงไหนทางซ้าย
ผมสปินตอนไอทางห้อง
อ๋อใช่ผมยืนดูอยู่ว่าท่าน
อ่า
ตอน
ทำอะไรกันผมทำเสร็จแล้วไงผมเลยยืนดูคน
ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นอ่ะเกสสวนกลับไปหาท่านแบงค์นะ
อ้าว
ๆอ
หืม
อ้าว
ท่านืแบงค์
ผมเห็นสีขาวสวนกลับไปขาวเพิ่งตายเนี่ย
ม
เออ
ไม่ท่านผมออกมาจากตรงนั้นแล้ว
อืม
ใช่หรือเปล่าท่าน
อื
ผมเลยมองว่าอาจจะเป็น
ม
เอางี้เดี๋ยวนะ
ท่านกี้หรือเปล่าเพราะเขาเจอศพสองรอบแล้วเนี่ย
ทำไมกี้โดนอีกแล้วล่ะพี่
อ่าทุกคนถามก่อน
ประเด็นคือผมอ่ะ
quest เสร็จยัง
จริง
ตอนเนี้ย quest เสร็จหมดแล้วพี่
ผมเหลือ quest หนึ่งอันตรง
หนูเลยมาดูกล้อง
ผมเสร็จแล้วเหมือนกัน
น้ำมันซ้ายล่าง
ของผมอ่ะ quest เสร็จหมดแล้วไม่มีแล้ว
อืม
เพราะเมื่อ
งั้นทุกคนตาม
เราจะตามกัน
กี้ผมไป
ผมมาได้ไหม
ไปไหมเนี่ย
ตรงห้องไอ้นี่มาห้อง
ตามผมมา
อ่า
อืมโอเคครับผม
คนไหนพี่
โอเค
เฮ้ยไม่น่าไว้ใจคนคนนี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยเอ้ย
Yes ใครเป็น
เย้
ฮะ ท่านรู้ด้วยเหรอ <chuckles> ยังอยู่ต่อเลยไม่ <unintelligible>
รู้สิ ท่านอะดำปิดปีเลย
อ่าสั่นๆเลยนะท่านเปิร์โคนันไม่ทำงานเลยนะ
มันไม่ทันท่านเพราะท่านไวเกินกว่ายาจะ
ท่านนี่ ท่านนี่เร็วจริงๆเลยนะ
ดำปิดปีเลยท่านอะ
ฆ่าปุ๊บลงท่อฆ่าปุ๊บลงท่อนะ
แหม
ทำไมกี้โดนโบยสองรอบติดพี่
เอ
เพิร์โคนันไม่ทำงานเลยนะท่านแบงค์เนี่ยใส่ร้ายคนรัวๆเลยนะ
เพราะว่า cooldown โหดเกิน ผมฆ่าพวกท่านไม่ทันทำ quest กันไวเกิน
แหม
ครูดาวเท่าไหร่เนี่ย
มีคนเดียวด้วยแหละ
ห้าสิบ
แล้ว cooldown ตั้ง ห้าสิบ ฆ่าไม่ทันครับผม
โอ
มันต้องแถไงวิธีการคือแถ
้ ย
โอ้แล้วดีดูสีรอบนี้สิพอคุณเอ้ย
ไปค่ะไปค่ะ
จืดชืดกันทุกคนนะครับ
ไป
เอาแล้วเอาไม่ได้เป็นอีกแล้วทุกคน
ผม
เราก็ดำเข้มนะคะทุกคนเราดำเข้มเราดำดำปิดปีเลย <laughs> เฮ้ย เรามี quest ห้องนู้น ห้องนู้นห้องกลางด้วย ตามฆาตกรมาวะเนี่ยตัวเรา ตายแล้วตายแล้วอ่ะทิ้งขยะต่อหน้าทุกคน ต่อหน้าทุกคนที่ไม่มีคนอ่าโอเคไปทำ quest ห้องแอดมินดีกว่า ชึบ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 อ่าไปค่ะไปค่ะ ตึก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 ฆาตกรอยู่ข้างๆเราหรือไม่ เอ้ย หวังว่าจะไม่ใช่ เอ๊ะเอ๊ะแน่กลัวมาก กลัวมาก หวังว่าจะไม่ชึกชึกแอบมองแบบเรามีทิ้งขยะ โอเค สีดำเข้มมีทิ้งขยะนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไว้ใจแล้วนะคะ น้องดำเข้มนะคะ ดาว กากบาทวงกลม โอเคค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าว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 ใช่หรือเปล่า โอเคค่ะ ไปทำ quest นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออกซิเจน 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 เอาเอาเอาออกซิเจน โอเค จะโดนไหมนะทุกคนด้วยแกจะตายไหมอะจะตายไหมอะโอเคจะตายไหมเออ
เดาไว้ไม่ผิดเลยว่าท่อ
สองนี่เหรอ
ทำไม
เปิด คือตรงกี้มีสามคนอ่าตรงออกซิเจนฝั่งใกล้ๆกับเน
เจอตรงไหนอ่ะ
navigate อะพี่ฝั่งขวาไ
เออ
ค่ะ
ม่ใช่ห้องแอดมินนะพี่
อืม
เออ
อ่าตรงกี้มีสามคนตอนแรกกด โอ ทู กันอยู่แล้วทีเนี้ยระหว่างที่กี้กดเลขอยู่อะท่อฝั่งข้างๆฝั่งขวามันเปิดกี้เอาแล้วแสดงว่ามีคนตาย
ท่อฝั่งขวาแล้วกี้รู้ได้ไงว่าท่อมันเปิด
แล้วเราเห็นเราเห็นศพไหม
มันเป็นเงาพี่มันเป็นเงาท่อเปิดขึ้นมาพี่เพราะว่าไอตัวกดรหัสอะมันเล็กแล้ว
มันสังเกตยังไงอ่ะ
อ่าอ่าใช่
มันยังเห็นแมปข้างๆอยู่กี้อ้าวเฮ้ยอะไรมันเปิด
ไม่ต้องอธิบายก็ได้เอาแค่รู้ไหมใครรู้ไหมใครรู้
อ๋อ
เออ
ไหมใครจำสีได้ไหม
เออแล้วเห็นสีมะเห็นสีที่ออกมาจากท่อมะ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นมันเห็นแค่ท่อเปิดอย่างเดียว
ได้เดี๋ยวเดินไปดูสแกนตรงคูทีก็ได้
สแกนยังสแกนยัง
ยังยังไม่ได้สแกนด้วยครับ
เดี๋ยวเดินตามเกตก่อนเดินตามเข้มสุดก่อนแล้วเสร็จปุ๊บพอเห็นเกตทิ้งขยะแล้วเดินไปตามคุณครูโอเคป่ะ
ได้ได้ได้มา
อ่ะ skip skip เดินตามสีเข้ม
มามา โอเค
พี่ครูคน
สุดก่อน
โอเค
ไหนนะพี่
เออ
คนที่กด
ผมเนี่ยคนคนโหวตเนี่ย
คุณคนไหน
คนที่กด
คนโหวตเนี่ย
คนไหนอะขาวอะขวาขวาด้วยคนไหนวะ
เออผมขวาเนี่ยผมซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยซ้ายคน
ซ้าย
ที่
โหวตเนี่ย
อ๋อโอเค
กดโหวตที่กดโหวต
อ๋ออ๋อโอ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนโหวตของกี้
เคโอเคโอเค
อ้าว
เอาเอากี้โหวตนะผมคนไหนวะ
อ้าว
โอเค
เนี่ยเอา
อ้าว
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยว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 พี่เป็นคนโหวตพี่
แม่งเอ้ย
ตามเกตตามเกตก่อนตามเกตก่อนโอเคโอเค ตามเกตก่อนค่ะทุกคนตามเกตมาค่ะตามเกตมาดำปิดปีเนี่ยดำปิดปีจะมาโชว์ตัวแล้ว ตามมานะคะทุกคนโอ้โห โอเคนะไปค่ะ แยกกันแยกกัน อ้าวเอาแล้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 วดำปิดปีปลอดภัย เอาไปห้องนู้น เอ้ยโอเค เหลแป๊บนะโอเค เอ้าใครปิดประตูเนี่ยใครปิดประตู ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่กลัวฮันแน่ ฮันแน่ ไปดูแป๊บหนึ่งว่ามีศพไหม โอเคไม่มีศพ เราไปดูห้องสแกนตัวนะคะไปดูคุณครูสแกนตัวอืด อ้าวเอาอีกแล้วกดอีกแล้วกดขยันกดอีกแล้ว โอเคคุณครูสแกนตัวเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เกตไม่ใช่คุณครูก็จะเป็นกิฟ กี้นิวคุงอ่า ต้องใช่อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้แล้วอ่ะกิฟดูพี่ปกติมากนะคะพูดดูเลิกลักเลิกลักนะคะเออ
ครับ
เหลือใครบ้างตอนนี้
โอ้โห
เดี๋ยวผมเนี่ยแหละ <laughs>
เกตอยู่ไหมเกตตายเหรอ
เกตยังอยู่เกตยังอยู่ค่ะ
คุณครูเจอตรงไหนอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นคนหาศพครับ
ไม่ไม่โอโอเค
เอาแล้วใครกดโหวตอ่ะ
โอเคสรุปนะคะเกตกับคุณครูไม่ใช่เพราะคุณครูสแกนตัวเกตทิ้ง
ผมหมด ผม ใช่
ใช่ผมสแกนแล้ว
ขยะ อืม
อืมผมเห็น
เหลือนิวครูกับกิฟ
เก็บไง
เรามีอีก quest หนึ่งอยู่อ่ะ
เฟซอะไรครับ
เราจะรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูแผนที่อีกทีหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แล้วนิวคุงเพชรหมดยังคะ
เออเออ สุดหรือยังเต็มหรือยัง
ผมไม่หมด
นิวคุง
ผมอยู่ทางซ้ายแล้วผมผมพยายามตามทุกคนไงเมื่อกี้ตามดูคุณครูแล้วตามดูเกตแล้วด้วย
มันเหลืออยู่อ่ะ
ใช่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงห้องสแกนมีคนมาออดูเยอะมาก
เพราะว่าคุณ
ผมรออยู่ข้างล่างเลย
คุณครูบอกว่าสีดำเข้มเข้ม มันก็มีดำเข้มอยู่อีกดำหนึ่งอะคือดำกิฟอะ
เออ
คุณครูเห็นช่วงไหนเนี่ยเราไม่ได้ไปอยู่แถวนั้นเลยนะ
ผมไม่ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
เออแต่ผมก็สงสัยคุณอยู่ดี
เราอยู่ทางขวา แล้วมีใครเห็นเราทางขวามันแล้วสีมันเหมือนกันไปหมดเลยเนี่ยทำไงอ่ะ
เฮ้ย
ก็นั่นแหละประเด็นคือผมว่าผมก็บอกอยู่ว่าสีมันเข้มๆแต่ผมไม่รู้ว่าใครไงเรา
เพราะว่าดิวคุงกับคุณครูอ่อน
เออ
ผมผมผมสายบนไง ก็เหมือนที่ผมบอก
ใช่ เราขวาบนมาตลอดเลยอะ
อ่า
คือเอางี้ถ้าเกิดไม่ใช่ผมผมโหวตให้คุณกิ๊ฟตอนเนี้ยถ้าเกิดไม่ใช่เกิดว่าตอนนี้ผิดก็กดกดอีกทีนึงไงกดไอ้นั่นน่ะ
เอายังไง
อ่ะก็คือ
โอเคคนอื่นจะได้โหวตผมแทน
กลางใช่ไหม
โหวตกิฟก่อนถ้าไม่ใช่กิฟก็ไปโหวตดิวคุงโอเคป่ะคุณครู
โอเคได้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 มามามา
เออ
โอเค
เพราะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
คุณครูชวนแล้วว่าคุณครูสีไหน
ครูล่างซ้าย
ไม่ใช่ผมอยู่ข้างล่างข้างล่างพี่เกตเนี่ยผมอยู่ข้างล่างพี่
ครูน่าจะอันนี้แน่เลย
เดี๋ยว
เกตเนี่ย
เดี๋ยวโหวตเราทำไม
เอานั่นนั่นเกตเหรอ
นั่นเรา
เอากำ
ลาก่อนนะทุกคน
เอาผมว่าผิด
เร็วคุ
เฮ้ยใช่ด้วยว่ะโอ้
งไทยบ้าเลยน็อต
เอาไม่ใช่เลย
เอิม
ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> จะบ้าตายดิวคุงแน่แน่ดิวคุงแน่แน่ดิวคุงแน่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 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนไม่ต้องคิดเยอะ
ไปเราต้องไปแล้ว
คนไหนคุณกิ๊ฟนะ
แล้ว
เราต้องไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายล่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิวคุง
เออ
นึกว่าสีเข้มกว่า
แล้วพวกท่านทำแบบนี้เนี่ย
ทำไมโหดร้าย
ท่านจะเผาผู้หญิงแล้วก็เก็บผู้ชายไว้อย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่คุณดิวไม่ดีนะฮะ
ใครคะใครใคร
เน
นึกว่า คุณกิ๊ฟเข้มกว่า
่
เกือบตาย
ยังกะโมยังไม่รู้ อะไรเลย
ลาก่อนครับซาโยนาระ
นั่นไง
ไอ้เอ้ยยากชิบเป๋งเลย
ทำไมทำไมถึงโหวตเกต
โคตรยากเลย
แล้วเราบอกเลยว่าที่คุณครูอุ้ยที่คุณครูเห็นนะไม่น่าใช่เรา
<laughs> อ่า
เพราะว่าศพ
เราเรามองไม่เราเราบอกไปแล้วว่าเรามองไม่ชัดเจนแต่ว่าเราเห็นอยู่มีคนขึ้นไปก่อนตาย
อืม ฉันก็ไม่ถามกันเลยว่าใครสีอะไรบ้าง
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย